สวัสดีครับ FUJI ครับตอนนี้ก็ยังถูกกักตัวอยู่ที่โรงแรมครับ หลังจากที่ออกมาแล้วต้องขึ้นแท็กซี่พิเศษที่เขาจัดให้ ไม่ใช่ว่าจะขึ้นรถบัสของสาธารณะหรือแท็กซี่สาธารณะ เราจะต้องขึ้นรถพิเศษที่เขาจัดให้ แล้วตกลงก็คือรถพิเศษที่เขาจัดให้ที่ว่าเนี่ยมันต้องอยู่ในเว็บไซต์ แล้วผมเรียนรู้สิ่งหนึ่งก็คือว่าเป็นอย่างนี้ครับ เขาใช้วิธีไหนก็ไม่รู้ คือจากอันแรกใครโทรไล่โทรไล่โทรไล่โทร อันเนี้ยแพงสุด แถวเนี้ยถูกสุด เพราะคนจะติดนิสัย เวลาเราซื้อของเราจะเลือกซื้อจากซ้ายบนลงมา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  แล้วลงมาลงมา เจ้าแถวเนี้ยจะเป็นอันที่ถูกที่สุด เพราะฉะนั้นในมุมมองของคนทำธุรกิจ ถ้าเป็นไปได้ให้วางตำแหน่งบริษัทของคุณอยู่ด้านซ้ายบน คุณจะมีโอกาสได้ขายในราคาที่แพงกว่า ถามว่าตรงเนี้ยเขาจะลดราคาไหม ผมแกล้งถามไปว่าตรงเนี้ยเจ้าอื่นเขาถูกกว่านี้นะ พวกเนี้ยไม่ลดราคา เจ้าที่สอง เจ้าที่สาม เจ้าที่สี่เนี่ยแทบไม่ลดราคา เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะโทรแถวเนี้ยแล้วก็จองเลย เขาคงไม่เอาเวลาในการลดราคา ให้คนขับรถเนี่ยเก็บราคาเต็มไปเลย เพราะเขามีรถไม่พอ มีรถไม่พอก็คือมีคนมาจองปุ๊บก็จะเอารถโดยที่ไม่ลดราคาเนี่ยไปส่งดีกว่า ดีกว่าลดราคา รับราคาเต็มดีกว่าลดราคา แต่พอมาถึงเจ้าหลังๆหลังๆแถวเนี้ยจะลดราคา เพราะหลังๆแถวนี้เขาไม่ค่อยมีลูกค้านั่นเอง แข่งกันไปแข่งกันมาครับ ยุทธศาสตร์ในการทำธุรกิจ ตอนแรกเวลาเราขึ้นแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นก็จะมีราคาเนี่ยแทบไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่พอมาในยุคไฮเออร์ไฮเออร์คือในช่วงโคโรนาเนี่ยไวรัส มันมีราคาตีราคาแข่งกัน แล้วก็ลดราคาแข่งกันทำให้เราตกใจ เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอในประเทศญี่ปุ่นหลายหลายประเทศก็เหมือนกัน ถ้าไม่ผิดกฎหมายเขาคงใช้วิธีแบบนี้ทำให้บริษัทตัวเองอ่ะมาอยู่ด้านซ้ายบนมากกว่าก็จะขายได้ดีกว่า คนที่เป็นลูกค้าก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่รู้จริงเราก็จะเลือกแต่บริษัทด้านซ้ายบน แล้วเราก็นึกว่าราคาเท่ากันแต่จริงๆแล้วราคาต่างกัน และการที่ผมเรียนรู้ตอนที่ผมขับรถสปอร์ตอยู่ แล้วก็มีการขับไปไม่นานนะครับ แล้วก็จะมาขายต่อ วิธีการขายถ้าเราเอารถไปขายในเต็นท์อย่างเงี้ย บริษัทเต็นท์จะตีราคาเรา จะตบราคาให้เราตกลงไป บอกของคุณขายไม่ได้แล้วล่ะ อย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้น ของคุณมันตกรุ่นแล้วอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่วิธีการที่จะทำให้เพื่อนๆไม่เสียเปรียบนะครับ นี่คืออยู่ในบทเรียนของการทำธุรกิจเลยนะครับเขาบอกว่าเวลาเราจะขายรถให้เชิญเจ้าหน้าที่มาดูรถเราทุกบริษัทมาดูทีเดียวกัน แล้วมาตีราคาแข่งกัน มาตีราคาค่ารถเราแข่งกัน นั่นแหละคุณจะได้ราคาที่แพงที่สุดต้องใช้วิธีนี้ครับโอ้โห แต่ก่อนนี้ผมรู้แล้วก็ทำจริง แต่ว่าเราลืมไปนะครับ พอเรียนเรื่องสมการของการทำธุรกิจเนี่ย พอฟังขึ้นมา พอรู้ขึ้นมา มันตอกย้ำความรู้ของเรา มันตอกย้ำความเชื่อของเราว่าต้องใช้วิธีนี้วิธีนี้ทำให้ผมเก่งขึ้น นั่นแหละครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยมาแชร์ว่าวิธีการซื้อของในราคาที่ถูกกว่า หรือเวลาเราจะขายของขายยังไงให้แพงกว่า นั่นก็คือบทเรียนที่ผมอยู่ในช่วงถูกกักตัว โอ้โห เจ๋งมาก และมารู้อีกอันครับ วิธีการเช่ารถ car sharing เป็นยังไงครับ นั่นคือเราไม่ต้องมีรถ แต่ถึงเวลาเนี่ยเรา ออกจากบ้านปุ๊บแล้วเราเห็นรถในสถานที่จอดรถเราสามารถขับรถไปแล้วเราขับไปเที่ยวแล้วกลับมาใหม่โดยไม่ต้องมีร้านซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ไม่ต้องมีเลยไม่มีเจ้าหน้าที่แสดงว่าเราจะไปเช่ารถเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองกี่โมงก็ได้แล้วเราก็จะเช่าเริ่มจากสิบห้านาทีเราขับไปซื้อของแล้วกลับมานะอยู่ในราคาสองร้อยเยนก็คือประมาณเท่าไหร่หกสิบบาทสิบห้านาทีหกสิบบาทถูกไหมฮะเช่ารถนะฮะไม่มีเจ้าหน้าที่มีบัตรของเราเองมาแตะปึ๊บขึ้นรถได้เลยเพราะฉะนั้นเราไปซื้อของก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกลับมาก็ประมาณสี่ร้อยเยนก็ร้อยบาทหรือเราจะขับรถไปเที่ยวนู่นที่นี่ที่นั่นหรือไปซื้อของแล้วกลับมาก็ได้หรือเราขับไปเที่ยวสักชั่วโมงนึงกลับมาก็ได้ดังนั้นเราไม่ต้องมีรถแล้วปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องมานั่งล้างรถไม่ต้องมาเติมน้ำมันไม่ต้องมาติดต่อมาเช่ากี่โมงคืนกี่โมงเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะวันนี้เราเรียนรู้เรื่องการเช่ารถเพราะถ้าเรารู้วิธีการเช่ารถในราคาที่ถูกนะเราก็จะได้เปรียบแล้ววิธีการขายรถขายของให้ได้ราคาแพงต้องมาอยู่มุมซ้ายบนครับ
ลงมาเรียบร้อยแล้วรู้สึกไม่ได้เป็นอิสระมาสามวันอยู่แต่ในห้องนะครับมีเรื่องที่จะบอกถ้าเราเข้ามาถูกกักเนี่ยเราต้องตัดเล็บด้วยเนี่ยเล็บเรายาวมากเลยเนี่ยผมกะจะมาขอตัดเล็บที่โรงแรมโรงแรมไม่ให้ตัดเล็บนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆต้องคิดไว้ก่อนนะครับอันนึงเป็นเรื่องที่อายอันนึงครับผมกลับญี่ปุ่นแล้วผมไม่มีเสื้อผมเอาเสื้อมาสองตัวแต่ไม่ได้เอากางเกงในไม่ได้เอาถุงเท้ามาเพราะอะไรครับเพราะว่ากะจะเข้าบ้านเลยลืมไปเลยต้องใส่กางเกงในตัวเดิมช่วงที่แล้วอยู่กักอยู่ในสนามบินยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็เลยรู้สึกเหนื่อยหน่อยเฮ้มาแล้วมีคนมารับเราแล้วこんにちは。はい、そうです。よかったよかった。金さん。ああ、嬉しいです。มารับเราแล้ว บรรยากาศในสนามบินนะฮะเห็นคนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะไม่ได้หมายถึงว่าเขาลงจากสนามบินแล้วขึ้นแท็กซี่กลับได้เลยนะครับพวกนี้ล้วนแล้วแต่ถูกกักมาหมดเลยถูกกักแล้วปลอดภัยก็เลยออกมาได้นะฮะเขาก็ช่วยมาขนให้เราแล้วจะมาที่รถคันนี้โอ้เก้าอี้ก็โอเคนะครับคันนี้นะครับรู้ไหมว่าจากนาริตะไปชินจูกุบ้านผมเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งรู้ไหมว่าเท่าไหร่ธรรมดาแล้วประมาณ สามหมื่นกว่าเยนนะฮะถ้าขึ้นแท็กซี่แบบมิเตอร์แต่เราต่อรองกับเขาเหลือ สองหมื่นห้าพัน อยู่ที่การโทรศัพท์ที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับขึ้นรถแล้วนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งกำลังตื่นเต้นอยู่แล้วต่อรองราคาในราคา สองหมื่นห้าพัน ดังนั้นเนี่ยเราก็ยังเป็นห่วงว่าค่าทางด่วนเนี่ยใครเป็นคนจ่ายกำลังตื่นเต้นเราขึ้นในราคาที่ถูกธรรมดาแล้วถ้าขึ้นมิเตอร์เนี่ยนะ สองหมื่นห้าพัน เอาไม่อยู่นะต้อง สามหมื่น ผมเคยขึ้นนะครับเวลายุ่งๆเข้ามาในโตเกียวค่อนข้างรถเยอะนะครับเป็นห่วงว่าถ้ารถน้อยแสดงว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่ดูดีครับว่าค่อนข้างรถจะอยู่ก็รู้สึกวางใจหน่อยครับ ไม่ได้กลับบ้านมาสามเดือนแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยมาที่เรนโบว์บริดจ์นะฮะสวยงาม
เพื่อนๆครับสัมภาษณ์เจ้าของแท็กซี่นะครับว่าในแท็กซี่นั้นครับมีดารามาถ่ายทำใช้บริการแท็กซี่คันนั้นด้วยไปตั้งหลายที่เนี่ยโอ้โหแต่เสียงไม่เข้าเสียดายมากผมก็เลยให้เจ้าของแท็กซี่เนี่ยครับส่งเบอร์โทรศัพท์มาคือถูกมากธรรมดาแล้วนาริตะมาชินจูกุเนี่ยประมาณ สามหมื่น เยนนะเขาลดราคาเหลือ สองหมื่นห้าพัน นะครับรถก็หรูเลยนะครับเห็นแล้วว่ารถหรูเลยเพื่อนๆถ้ามาญี่ปุ่นแล้วจะใช้บริการ สองหมื่นห้าพัน แล้วนั่งกันหลายๆคนน่ะคุ้มแน่นอนเพราะรถคันนั้นน่าจะนั่งได้หลายคนเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับเบอร์ ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม ม แปด สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด นะครับเขาให้เขาให้อันนี้มานะครับ ตอนแรกคุยในรถแท็กซี่แล้วเสียงไม่ออก ก็เลยให้เขาติดต่อไปให้เขาส่งนามบัตรมา เขียนว่าอยู่ในราคา สองหมื่นห้าพัน เอง สองหมื่นห้าพัน เท่านั้น ก็ลองติดต่อในโตเกียว ยี่สิบสาม เขตนะพวกชินจูกุ ชิบูย่า เมกุโระอะไรนะครับในโตเกียว ยี่สิบสาม เขตนะลองโทรไปติดต่อได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำเพราะว่าถ้าเราไปขึ้นแท็กซี่มิเตอร์เอง ขึ้นแท็กซี่มิเตอร์เอง เราอาจจะโดนชาร์จมิเตอร์แพง เอาเป็นเหมารวมดีกว่าแล้วนั่งหลายๆคนนะครับ อย่างนี้ดีกว่าครับ และนี่ก็บอกว่าได้รับการยอมรับจากนะกระทรวงคมนาคมด้วย คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท FUJI FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ